เมื่อนั้นทับขาเด็กน้อยกัน
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะโอ้
ไม่
นอนทับขาน้อยเมื่อยไม่มีหมอน
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้
นิดนึงนะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้นี่นึง
นิดนึงนะ
ไม่ได้
นิดเดียวนิดเดียวแค่นี้น่ะไม่ได้เหรอ นิดเดียวแค่นี้ไม่ได้เหรอ
อะไร ไม่
โอ้ย โอ้ย อย่าเล่นแทงเดี๋ยวโดนตาบอดลูกไม่เอา เอาเอาออกระวังโดนตาบอดนะ ตาบอดมองทางไม่เห็นมองคุณตาไม่เห็นเนอะ นี่นี่นี่ตาบอดบอกว่าตาบอด
ตับ